Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะจ้าสวัสดีนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาลองเจ้าตัวเกม Demon Slayer The Hinokami Chronicles สอง นะท่านผู้ชมนะเป็นเกมดาบพิฆาตอสูรภาคใหม่นะครับในปี สองพันยี่สิบห้า นี้เองนะครับ ก็เปิดเล่นทั้งในเอ่อเปิดให้เล่นทั้งในส่วนของคอมพิวเตอร์ พี ซี พี เอส โฟร์ พี เอส ไฟว์ Xbox แล้วก็ Nintendo Switch เป็นที่เรียบร้อยนะ ตัวเกมตัวนี้นะครับอ่ามันก็สามารถเล่นกับเจ้าตัว Nintendo Switch ได้ทั้ง Nintendo Switch หนึ่ง และ สอง นะท่านผู้ชมนะ อย่างเช่นเจ้าตัว Nintendo Switch Lite Nintendo Switch วี หนึ่ง วี สอง ที่เป็นจอ แอล ซี ดี แล้วก็ Nintendo Switch OLED นะตัวนั้นก็เล่นได้นะครับกับเจ้าตัวเกมตัวนี้เนาะอืมแล้วก็เล่นกับ Nintendo Switch สอง ได้ด้วยนะฮะก็อ่าเสียบแผ่นปุ๊บเล่นได้ปั๊บเลยนะฮะท่านผู้ชมราคาอยู่ประมาณ สองพัน ถึง สองพันสองร้อย บาทนะครับ เกมนี้ไม่มีภาษาไทยนะท่านผู้ชมนะล็อก frame rate ไว้ที่ สามสิบ เอฟ พี เอส ถ้ามันเล่นได้ทั้ง หนึ่ง และ สอง นะท่านผู้ชมอืมแล้วก็ต้องบอกก่อนเลยว่าอ่าตัวเกมนี้นะฮะท่านผู้ชม ผมซื้อแบบเช่ามานะท่านผู้ชมนะเออเช่ารหัสมานะครับปีหนึ่งก็ใครอยากเช่าแบบพี่ก็ไปเช่าได้มันจะได้ถูกลงนะครับอืมเนาะสำหรับคนที่สนใจก็ไปจัดกันได้นะครับแต่แบบเช่ามันอาจจะเล่นออนไลน์ไม่ได้เนาะท่านผู้ชมนะประมาณนั้นเองนะครับอ่าเราจะมาดูกันที่ว่า เอฟ พี เอส เป็นยังไงประสิทธิภาพเป็นยังไงครับสำหรับเจ้าตัวเครื่องนี้เนาะอืมมาดูในส่วนของ option ก่อนนะครับ ก็ไม่มีให้ปรับกราฟิกอะไรนะท่านผู้ชมนะไม่เหมือนเกมบางเกมอย่างเช่นอ่าเจ้าตัว No Man's Sky นะแล้วก็ภาษานี่มีภาคภาษาอังกฤษกับภาษาญี่ปุ่นนะครับเมนู interface เป็นภาษาอังกฤษเช่นเดียวกันนะฮะท่านผู้ชมนะ อืมประมาณนี้เลยมาเราจะมาเล่นกันเลยนะครับ Start Game อ่าก็เดี๋ยวผมจะเล่นในส่วนของ Story นะมันจะมี Story นะครับ วี เอส Mode แล้วก็ Online Match แล้วก็ The Part of Demon Slayer นะท่านผู้ชมนะนี่น่าจะเป็น Review Battle Story นะครับแล้วก็ในส่วนของ Training Part นะท่านผู้ชมนะอ่าเดี๋ยวเราจะมาเล่นในส่วนส่วนของ Story กันก่อน อันนี้ผมเล่นในส่วนของเนื้อเรื่องที่เป็นไอ้นี่ไปแล้วนะ ไอไอเนี่ย chapter หนึ่งไอเขาเรียกว่าอะไรนะ เนื้อเรื่องของเสาหลักเสียงอะชื่อว่าอะไรวะผมจำไม่ได้อะสถานบันเทิงย่านเริงรมย์เออนะท่านผู้ชมนะ อุซุยเตนเย็นอันนี้เล่นไปแล้วนะครับ จนมาถึงนี่นะเป็นเอ่อหมู่บ้านช่างตีดาบนะท่านผู้ชมผมเล่นถึงนี้แล้วป่ะเราจะมาเล่นกันเลยนะครับ มาต่อมาต่อ part ต่อไปเรื่อยๆนะฮะท่านผู้ชมนะやめてくださいよ <coughs> ลุย
はじめまして。
มาลุยฮะ
外しますよ。
นี่ที่จริงเราควรดูนะ นี่มานะครับที่หมู่บ้านช่างตีเหล็ก
里を挨拶に行かないと。
มานจะเหยียบ ไปฮะ เดี๋ยวผมมาไล่เก็บของแถวนี้ดูก่อนนี้ ทุกคนจะใส่หน้ากากกันหมดเลยนี่ว่า หมู่บ้านนี้ นี่ก็เข้าไม่ได้ ฝั่งนี้ติด เอ้ยไม่ติดว่ะเฮ้ย เก็บของซะหน่อย
よし。
เดี๋ยวนะ ทำไมเสียงเกมผมมันไม่มีเสียง อ๋อนี่โอเค เอ้ยมันมีอันนี้หน่อย สมกับเป็นเกมพวกนี้หน่อย มันจะเงียบเกินไปไงคนดูถ้าไม่มีเสียงเกมนะ มันโดดไม่ได้ โอเค โอ้แต่จอดีมากนะ จอแปดนิ้วนะคนดู
うわあ、すごい建物だな。
โอเค เดี๋ยวผมวิ่งไปตามจุดก่อน ไม่ค่อยได้เก็บอะไรพวกนี้เท่าไหร่หรอก
そこら中から鉄道。
เราใส่เกียร์ เราใส่พวกนี้ได้เลยนะ เขาเรียกเกียร์ใช่ไหมคนดู เย้ นี่ไง พวกของอะไรพวกเนี้ย ใส่ได้นะครับ ถ้าเราแบบเดินเก็บของอะไรพวกนี้ลงไป เอช พี โอเค อันนี้อะไร ต้านพิษเหรอ นี่ไง บวก Active Attack Power ปึ๊บ อันนี้อะไร Replace โอเค อันนี้คือ Active Skill Recovery เอช พี เดี๋ยวอันนี้เปลี่ยนดีกว่า Story Mode เหรอ โอเค อันนี้แหละถูกละ เย้ come on bro ถ้าเก็บของพวกนี้มันก็ได้เกียร์มาไว้ใช้งานด้วยนะทุกผู้ชมนะ เนี่ยพวกสมุดอะไรพวกนี้ ปึ๊บ เก็บซะหน่อย เก็บซะหน่อยคนดู มุมนี้ Good boy
ないようにしないとな。
นี่ผมเดินมาสำรวจเก็บของอย่างนี้ก่อน ตัดติบายุ เรียบร้อยฮะ ไป
まずは挨拶に行かないとな。
วิ่งไปก่อนคนดูตอนนี้ จริงๆเราต้องวิ่งตาม quest นะนี่ แต่ผมมัวแต่เก็บของนะ ขอโทษที่เก็บของนะคนดู เก็บของสักหน่อย
よし。
โยช ใส่หน้ากากกันหมดเลยหมู่บ้านช่างตีดาบเรา
火事場の熱がここまで伝わってくる。
เฮ้ยมันมีสมุดอยู่แถวนี้ร่องกลาง
刀鍛冶の皆さんは
แป๊บนึงผมเดินไถสมุดก่อน
こんな環境で頑張ってくれてたんだな。
อาจจะเตะๆหน่อยนะคนดู
だけでも
อย่าว่ากันนะครับ
来てよかった。
เกมมันต้องแบบเสพเนื้อเรื่องหน่อย อันนี้เป็นภาพแบบเสาหลักหมอกกับเสาหลักแห่งความรักนะ มุอิจิโร่กับเอ่ออะไรนะมิซุรินะท่านผู้ชมโอ้แต่จอดีเนี่ยผมชอบจอมากเลยจอแบบแปดนิ้วนี่อุ้ยแจ่มจริงๆมีขึ้นไปด้านบนฮะเอ๊ะ
よし、
ยช
失礼のないようにしないとな。
เก็บโอเคอาจจะนานหน่อยนะกว่าจะได้เจอกับไอ้พวกเอ่ออสูรนะท่านผู้ชมนะโอเค
こんにちは。
โกนิจิวะอิ่มแร่เหมือนแม่ปร้อน
どうもこん
โอเคอ่าอันนี้ในส่วนของเนื้อเรื่องนะท่านผู้ชมนะแต่ผมจะพอประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวผมจะไป พี วี พี ให้ดูนะท่านผู้ชม Chapter สี่นี่ไป วี เอส Mode นะฮะแบบเช่าผมเนี่ยมันจะเล่นได้แค่นี้แหละคนดูมันจะเล่นอ่า วี เอส Mode จริงๆเกมนี้เล่นได้สองคนนะท่านผู้ชมนะถ้าแบบ พี วี พี นะผมจะเล่นได้ วี เอส Mode กับเจ้าตัว Story นะส่วนไปออนไลน์เนี่ยมันผมต้องต่อเน็ตซึ่งแบบเช่ามันต่อเน็ตไม่ได้นะท่านผู้ชมนะอืมมาคนดูเราจะมาเล่นมุอิจิโร่กันกับมิซุริกัน
よーし、頑張るぞ。
กัมบาเดเซอร์สวยแล้วก็เจอกับดากิแอนเกียวจาโร่
自分が不幸だった分
มาอีกจ้ะ
幸せなやつ。
ซุ่มด่ามาเลยนี่โหลดเร็วนะโหลดเร็วกว่า Nintendo หนึ่งเยอะเลยนะครับเพราะว่าความเร็วเครื่องมันแบบโอ้โหเป็นความเร็วระดับ เอส เอส ดี แล้วนะท่านผู้ชมอืมภาพก็ค่อนข้างที่จะชัดอยู่นะครับย่าสวยตีปกติเดี๋ยวมุอิจิโร่สวยนี่อุ้ยหืมสวยเข้าคาซีนเบงเออนี่เรียบร้อย
水天東ガス一
นี่สวย
水天東ガス調子だ。
いつでも交代してやるからな。
นี่เรียบร้อยครับสวยติด combo อืมโดนเรียบร้อยฮะ อย่าประมาทนะจ๊ะ นี่สวย หลบได้ครับเออสวย นี่ นี่ โอโบโร สวย นี่เป็นไงนะโดนครับอันติ
七の型
เสาหลักหมก
おぼろ。
เอาไปกินครับ แกวง อื้อ
弱いね。
มุยจิโร่นี่เป็นคนเป็นคนต่อมาที่เปิดปานตะวันได้นะท่านผู้ชมนะนี่แน่สวยเรียบร้อย มา
休んでていいよ。
เอาเป็นมิสซิลีมั่งรอบนี้ เหรอ เสาหลักแห่งความรัก นี่ สวยสวย สวย สวย ติด combo โคตรดีอ่ะมิซูริแบบทำ combo ติดดีมากเลยนะคุณดูนะ มา นี่เป็นไงนะเข้า cutscene เตะเลยครับ นี่ ลง ulti อุ้ย นี่อ้าวหูกันได้อีก เออ วิหลบได้หลบได้อีกแล้วหืมบ้าเอ้ย นี่แน่ กำลังจะโชว์ตึงเลยคนดู มา ต่อครับ เราเอาตัวนี้เนี่ยลงผมว่าจะเอามิซูริลงมาสักหน่อย ขายสิ ฮึบมิซูริมาแล้วจ้าแมง สวยติด combo สวย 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 combo combo ยี่สิบเจ็ดฮิตนะคนดูมิซูริเนี่ยติดโคตรดีเลย อืม เนี่ย combo ติดดีมากเลยนะมิซูริตีปกติก็ติด combo ดี สวย ก่อก่อก่อมันเองก่อมันเอง นี่ สวย เฮ้ยโอ้โหเผลอกด จบเลย
休んでていいよ。
ปึ๊บ สวยตีปกติไปก่อน นี่ นี่เข้า cutscene เตะครับ สวย นี่ ตีปกติไปก่อน
変わりますよ。
นี่โดนครับ อื้อ เป็นไงล่ะ อันตีปาแห่งความรัก อือหือแรงจัด อือ
手応え十分。全集中。
เรียบร้อยฮะ อือ สวย เบม สวย นี่ ที่จริงมันมีแบบตีประสานกันด้วยนะคุณดู แต่เหมือนแบบอ่ามิซูริจะแบบว่า skill skill ประสานดีมากเลยนะท่านผู้ชมโอ้โอ้โอ้ เฮ้ย มาสิ โดนนี่เรียบร้อยครับ อืม
任せといて。みんな私が守るからね。
finishing cut เรียบร้อย
揺らめく連城。
อือ หวานเจี๊ยบ โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกม เอ่อ Demon Slayer The Hinokami Chronicles สอง นะครับสำหรับเจ้าตัวเครื่อง Nintendo Switch สอง นะท่านผู้ชมนะสำหรับใครที่สนใจก็แล้วก็ไปซื้อกันมาได้นะครับท่านผู้ชมอ่าก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์สั่งซื้อเจ้าตัวแผ่นและเครื่องไว้ให้นะท่านผู้ชมนะทั้งแบบเช่าแล้วก็แบบแผ่นแล้วก็ในส่วนของตัวเครื่องด้วยนะครับก็เกมนี้เราได้ประมาณ สามสิบ เอฟ พี เอส นะท่านผู้ชมนะเล่นได้ทั้ง Nintendo Switch หนึ่ง และ สอง Nintendo Switch Lite โอ แอล อี ดี แล้วครับแล้วก็ Nintendo Switch สอง เลยนะจ๊ะอืมไปจัดกันได้นะสำหรับวันนี้พี่โก้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า